โอ้ทันสมัย ชั่วโมงนึงได้ประมาณจักไรนี่ ชั่วโมงนึงประมาณจักไร
โอ้ยมันก็ว่ามันกล้างามมัน กันนั่นแหละมันขึ้นกับกล้าได้
อ๋อ
กล้าสะดวกเก่าเอ่อ โอ้ยบ่ฮอดทอกอันชั่วโมงไรหนึ่งขนาด
โอ้ขึ้นขึ้นกับตอนเฮาใส่เนาะ
เออมันจะสิละกล้าโอ้ยซ้อ
เอ๊ะ อ๋อ
มันกล้าดี
คักคักคัก
ประมาณสี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็แล้วแล้วไรหนึ่งขนาด
เฮ็ดนาก็สบายแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ กล้านี่โอ้ยจะยอมกันเด้อ
เออ อ่ะใส่ไหม สบาย คือสมัยแต่กี้รุ่นพ่อรุ่นแม่เราต้องมาดำสองสามมื้อ สี่มื้อห้ามื้อเป็นอาทิตย์คันนาหลายไร่นี่ คือให้นี่เขาใส่จักรดำนี่ ว่าแต่เขาเอาปุ๋ยใส่เติดขึ้นบักงามนี่ เขียว เป็นตาสะอ่อน งามให้ เจ้าของนาเพิ่น สังเกตการณ์อยู่พุ่น ดำปรับความถี่เฮามักถี่มักห่างจะได้ได้เบิด ทันสมัย เทียบใส่สมัยพ่อสมัยแม่เฮาเฮ็ดนาได้หลายแต่ว่าใช้คนใช้ แรงหลายบ่ทันสมัยงาม ตาสะอ่อนให้นี่ให้บักใหญ่ เครื่องทันสมัยขึ้นแต่ว่าคนไปเฮ็ดนาน้อยลงมื้อนี้ เพิ่นเตรียมไปละ ชั่วโมงหนึ่งยันได้อยู่ประมาณสิบไร่นี่ ถ้าว่าเฮ็ดกาดีๆใส่งามๆใส่ไวๆ เพราะมันไปบ่ฮอดห้านาทีสุดรอบละ เบิ่งวิธีการดำเพิ่น เทียบสมัยพ่อสมัยแม่เฮานี่ปู๊ยสมัยนี้มันสะดวกสบายเฮ็ดนาก็สบาย บ่ได้ใช้แรงหลาย แต่คนสัมผัสบ่อยากเฮ็ดนาเดะล่ะสมัยนี้นะ ตั้งใจเฮ็ดคือต่างประเทศเกาหลีญี่ปุ่นเขาปลูกข้าว คือเกาหลีเห็นเขาลงคลิป ปลูกอีหลีหลอเท่าใดใส่ใจเฮ็ดมันเป็นมันเป็นเศรษฐกิจเป็นธุรกิจของเขาเดะ อันนี้คือกันนี่คันตั้งใจเฮ็ดมันก็เป็นเป็นเป็นธุรกิจหนึ่งของเขาเฮ็ดเดะนี่ นะบักไวแม่นบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่อันมองใส่ก้ามันนี่จะน้อยโพดออกไปรอบนึงจักเบิดก่อนล่ะ คัก สบาย โอ้ เหงานอนเพื่อดำนามีน่ะ โคตรสบายเลย อ่ะไปแล้วรอคัน ดำเบิดมือก็ได้เลยนี่ <laughs> ใส่สองคนเท่านั้น คนหนึ่งใส่ก้าคนหนึ่งขับ ไวๆบ้านเฮาก็เจริญศรีวิไลละ เฮ็ดนาสบายเดี๋ยวนี้ นาให้ใหญ่เสียงสบายละเขตทงเฮา คันแถวเหนือให้น้อยๆก็สิได้ใช้ความพยายามนิดนึง เราต้องเสียเวลาของรถขึ้นให้ลงให้ เพราะมันเป็นนาคันใดนาคันโคกเด้ แถวภาคเหนือ ภาคกลางเฮานี่สบายนี่นะ โอ้มันก็เฮ็ดอีหลีอีหลีเฮ็ดดีเด้นี่ เฮ็ดดีงาม อีหลีอีหลอเพิ่นเฮ็ดคักเด้นี่ สะอาดขนาดกะเกลี้ยงโอ้ให้นี่ความงามเว้ย คักให้นี่สุดยอด เบิ่งเพลินตา